แม่เขาบอกว่าแม่ผมมาทิ้งผมไป แล้วพ่อก็จูงมือผมมา
ที่บ้าน
มาฝากกับย่าใช่ครับ
อืม แล้วจากนั้นเขาก็ไม่อยู่ดูแล
จากนั้นก็พ่อก็ไม่อยู่เลย คือพ่อหายไปเลย
ทะเลาะกับครอบครัว
อันนี้ทะเลาะไหมอาเขาไม่ได้เล่าให้ฟังครับ
เหรอครับ ไม่ติดต่อกันเลยเหรอครับครอบ
เพราะว่า ไม่ติดต่อเลยครับ มีแต่อาบอกว่าพ่อเคยมาหนหนึ่ง
อืม
แล้ว อ่ามาครั้งนั้นคือครั้งสุดท้ายที่เขามา
อืม
มาแบบคือทองเต็มตัวเลย
เหรอ
ครับ แล้วเขาก็หายไปเลยทั้งนั้นคือเขาหายไปเลยพ่อมันก็ไม่มาเลยเขาว่า
ผู้ชายคนนี้ชื่อปลั๊กครับ หนุ่มวัย สามสิบสอง ปี ที่ชีวิตนี้ไม่เคยแม้แต่จะเห็นหน้าพ่อแม่เลย ย้อนกลับไปวัยเด็กที่พึ่งทางใจเพียงคนเดียวของเขาก็คือย่า แต่กำลังในการดูแลหลานของย่าอาจไม่ทั่วถึง แกจึงตัดสินใจพาหลานไปฝากไว้กับหลวงพ่อ
ย่าผมเป็นคนที่ว่ารักผม ที่ว่าเขาไม่ยอมให้ผมอยู่กับอา อายุสี่ขวบ ย่าผมได้พาไปอยู่วัด ก็เลยผมหนีไปหาแม่ชี แล้วผมอยู่วัดได้ประมาณสี่ขวบกว่าๆเกือบเกือบห้าขวบเนี่ยครับ ย่าเขาก็มาบวช คือมาบวชชีพราหมณ์งานเป็นงานปาริวาส เขาก็มาบวช ทีนี้พอเขาบวชปุ๊บ ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เขากลับไปเขาก็เสียเลย
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า